สวัสดีค่ะ วันนี้มานวดแป้งนะคะ มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์มือถือ ก็มาดูละกันนะคะว่ามั่มนวดแป้งเนี่ยมั่มจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันที่2แล้ว เพราะว่าอันแรกนวดเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้พักแป้งให้เขาขึ้นฟูนะคะ ตอนนี้บนโต๊ะก็ดูแล้วจะรกๆนิดนึงนะคะ มีทั้งตลับสีชมพู ยาสีฟันสมุนไพร ไม้นะคะ ที่นวดแป้งนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ปากกา ซึ่งพวกนั้นไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ได้เกี่ยวกับการนวด แป้งอันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว นี่อันนี้ก็นวดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ กำลังจะเตรียมจะพักแป้งแล้ว แต่ขอทำวิดีโอสักแป๊บหนึ่งละกันนะจ๊ะ สวัสดีทุกๆคนวันนี้นะคะ นี่ตอนนี้มั่มก็กำลังนวดแป้งนะคะ นวดแป้งสำหรับที่จะให้ถ่ายซิว่าจะทำอะไร นะคะ ตอนนี้จริงๆก็นวดมาได้สักระยะใหญ่แล้วก็แป้งมันก็ได้ที่พอสมควรแล้วเนาะ มันก็ได้ที่พอสมควร มันก็จะมีสีเหลืองๆนวลนิดนึง ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ อันนี้ธรรมชาติล้วนๆ เพราะว่าส่วนผสมของ แป้งที่กำลังนวดนี้ก็จะมีไข่นะคะ ไข่ไก่1ฟอง คือมั่มใช้สูตรแบบน้อยที่สุด เพราะว่ามั่มอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นทำเยอะแล้วมันก็จะเหลือมาก ขนาดทำน้อยๆนะ เวลาทำเค้กกล้วยหอมหรือทำอะไรเงี้ย ทำสูตรแบบว่าหารครึ่งของต้นสูตรเขาอะ แต่ว่ามันออกมามันก็ยังเยอะอยู่ กินไม่ทัน กินไม่หมดนะคะ แต่ว่าก็ได้เอาไปแจกเพื่อนบ้านอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะมีไข่ขาว มีน้ำเปล่า มี เกลือ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ อเนกประสงค์จริงนะ ทำได้ตั้งหลายอย่าง แล้วก็ตอนนี้ก็นวดได้ในระยะที่พอสมควรแล้ว แล้วก็เพราะว่าดูสิว่ามันขึ้นมาเป็นก้อนได้แล้วนะ ขึ้นมาเป็นก้อนไม่ติดมือนะคะ ไม่ติดมือปั้นเป็นก้อนๆได้ ปั้นเป็นก้อนๆกลมๆได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ หาเดี๋ยวจะเอาฝาปิดและ แล้วก็จะพักแป้งไว้ให้เขาขึ้นนะคะ ก็ถ้าทำเกี๊ยวเนี่ยก็จะให้ขึ้นสักประมาณพักไว้สักประมาณ10หรือ15นาทีก็พอแล้วแหละนะคะ แต่อีกอันที่มั่มทำไว้ก็เป็นขนมปังนะคะ เป็นแป้งขนมปังตอนนี้รอให้เขาขึ้นอยู่ว่า เขาจะขึ้นได้ขนาดไหนนะคะสำหรับมั่มนะคะ มั่มจะไม่ใช้เตาอบนะคะ เนื่องจากว่ามั่มไม่มีสถานที่ในการที่จะเอาเตาอบมา ตั้ง ไม่ใช่นอกจากไม่มีสถานที่ไม่มีเตาอบด้วยแหละเพราะว่าเตาอบที่เคยใช้มันก็เจ๊งกระบงไปแล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างเจ๊งกระบงไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อใหม่เลยอย่างเช่น เครื่องซักผ้านะคะเตาอบ พัดลมบางตัวซึ่งก็ไม่ได้ใช้มานานที่ฝุ่นมันเกาะใช่ไหมมันก็เลยเสื่อมไปโดยอัตโนมัติแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ดักยุงนู่นนี่นั่น พังเจ๊งกระบงหมดเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนี้นะโอเคก็เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมั่มจะปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวหาผ้าคลุมนะคะพักเขาเอาไว้ให้เขาขึ้นหรือว่าให้เขาคืนรูปนิดนึงเขาจะได้นิ่มๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนท้ายว่ามั่มทำอะไรให้กิน ต้องบอกว่าทำให้กินนี่ไม่ได้ให้คนดูนะให้มั่มกินเองนะคะไปค่ะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้ให้ดูอันนี้แป้งที่พักเอาไว้แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็โรยแป้งไว้ที่ โต๊ะนะคะพร้อมที่จะมา ทำการนวดทีนี้มั่มจะแบ่งนะคะนี่ มั่มจะแบ่งแป้งไปครึ่งหนึ่งก่อนละกันเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะได้มาสักประมาณขนาดไหน โอ้ ตอนนี้มันขึ้นฟูยากนิดนึงเพราะว่า อากาศมันเย็น เพราะถ้าปกติแล้วอากาศบ้านเราอะ แป๊บเดียวมันก็ จะขึ้นแล้วอะเนาะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนมันไม่เหมือนใน ยุโรปหรือว่าเหมือนในตุรกีอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเวลาที่เขาหนาวก็หนาวแล้วแต่บ้านเราอะเวลาหนาวหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหน้าหนาวมันก็ไม่ค่อยหนาวหรอกใช่ไหม เดี๋ยวมันจะลองขยับขึ้นสูงนิดนึง ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่รีดเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าต้องขยับนะเพราะว่าโต๊ะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้มันก็จะมารีดนะคะ รีดให้มันบางๆ เพื่อที่เราจะไปทำแผ่นเกี๊ยวกันนะตอนนี้มันยังติดอย่างนี้ เดี๋ยวต้องรีดให้มันบางๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอา แป้งโป๊ะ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 มันข้างบนหน่อยนึง แป้งโป๊ะโป๊ะคือสาเหตุที่มั่มเอา อันเนี้ย วางที่โต๊ะเลยเพราะอะไรไหม มันสะดวกมันสบายแล้วมันเช็ดมันทำความสะอาดง่ายง่ายกว่าการที่มั่มเอา อุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นถาดนะคะแล้วก็มาทำการรีดอะไรเงี้ยมันก็ จะ ยากมันก็จะแบบว่ารีดยากนิดนึงอันนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่เอายังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเดี๋ยวใจเย็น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 ค่ะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนค่ะยังไม่แบบนั้นนะคะ นี่ อ่ะมันก็จะเริ่มบางลงแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหนาๆอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวต้องให้มันบาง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  แต่ว่าคงไม่บางมากหรอกนะแต่ว่าบางพอที่มันจะรู้สึกว่าไม่เหมือนกับการกินแป้งสมัยเด็กๆอ่ะที่เวลาจำได้เลยตอนที่ตาเสียแล้วทำงานศพให้ตา ตอนกลางคืนใช่ไหมเขาก็จะ หลังจากสวดเสร็จเขาก็จะทำเกี๊ยวเลี้ยงแขกทีเนี้ยมั่มก็กินแม่ไปตักมาให้ตอนมั่มยังเด็กตอนนั้นสักประมาณกี่ขวบเองไม่ถึง10 ขวบมั้ง หรือว่า10เริ่ม10ขวบแล้วล่ะจำไม่ได้อะ มัมก็บอกว่ามันไม่อร่อยเลยอะมันมีแต่แป้งอะมันก็ข้างในมันเป็นหมูสับก็จริงใช่ป่ะแล้วมันก็มีผักมีอะไรเงี้ยแต่ว่า แป้งมันไม่รู้ดิว่ามันเป็นแป้งมันหนาๆมั้งเพราะทำให้ สมัยก่อนทำให้มัมไม่ชอบกินของหลายๆอย่างเช่นเห็ดมัมก็ไม่ชอบกินนะคะหน่อไม้มัมก็ไม่ชอบนะคะแต่ที่พูดมาเนี่ยแม่ชอบหมดเลยนะเพราะฉะนั้นพอแบบว่าเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบเราได้เจอรสชาติที่เขาเปลี่ยนไปคือไม่ใช่รสชาติ original เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ความรู้สึกความนึกคิดมันก็เปลี่ยนไปนะคะ มันเปลี่ยนไปมันก็เลยกลายเป็นว่าไปชอบกินขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีวันก่อนเห็นเขาทำคลิปเรื่อง เกี๊ยวน้ำนะของสะใภ้ตุรกีอ่ะเขาทำเกี๊ยวน้ำแต่เขาทำเกี๊ยวตุรกีนะมัมก็เลยคัดลอกแบบของเขามาละกันทำเป็นแบบคล้ายๆกับเกี๊ยวตุรกีแต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำแบบไทยนั่นแหละใส่ผักกวางตุ้งนะคะตอนนี้ตัดแช่ไว้แล้วยังไม่ได้ต้มยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะก็รอให้ห่อเกี๊ยวเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเริ่มทำน้ำมันอะไรตาไหลทั้งหลายแหล่นะคะอันนี้มันก็เริ่มบางลงแล้วแต่ว่าบางประมาณว่า ก็ยังหนาอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนี่ทางนี้นี่หัวมันยังหนาอยู่เลยเนี่ยยังติดพื้นอยู่เลย ติดพื้นอยู่เลยเนี่ย นะเดี๋ยวก็ต้องทำให้มันแบบว่า ขึ้นมาข้างบนไม้ม้วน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 แล้วก็แผ่ให้มันบางที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับด้าน มันเพราะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูปไข่ลงมาอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันจะต้องกลับให้มันเพราะว่ามันจะได้รีดขึ้นมาได้ง่ายๆอันนี้มันขม้วนเข้ามาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ม้วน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 เขาจะต้องม้วนแบบเร็วๆเลยอะ อย่า ต้องม้วนแบบเร็วๆม้วนแบบว่าผู้เชี่ยวชาญทีนี้มั่มไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เพิ่งจริงๆอันนี้คือการหัดทำเหมือนกันนะนี่หัดทำนะ เวลาไปอยู่ตอนที่ไปอยู่สเปนเนี่ยได้สูตรขนมปังสูตรอะไรตะไลมาโอ้โหมั่มไม่เอาเลยนะไม่ทำเลยนะเพราะอะไรไหม ขี้เกียจทำมันวุ่นวายมันนู่นนี่นั่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งนวดแป้งต้อง ข้างนอกเขาก็มีร้านขายขนมปังเขาทำขายทุกเช้าใช่ไหมกลิ่นหอมๆเราก็ออกแค่ออกไปซื้อมา มันก็มีกินแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ทำดีกว่าไปซื้อเขากินแถมไม่ได้แพงด้วยไม่ได้แพงเหมือนในเมืองไทยด้วยแหละอันละแค่กี่เปเซต้าเอง10 เปเซต้าประมาณเนี้ยนะคะก็ไม่แพงเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะซื้อไม่รู้จะทำทำไมก็ไปซื้อเขากินเอาละกันเนาะ ก็เดี๋ยวมั่มขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลิ้ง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 มันคือแผลมันให้ มันได้แผ่นอย่างที่ต้องการนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอมันแผ่ได้เรียบร้อยมันบางเรียบร้อยแล้วอะ่ะแล้วก็พอแผ่เป็นใบเกี๊ยวได้แล้วเนี่ยห่อมันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่นวดไว้ตอนนี้ขึ้นฟูจากเมื่อกี้นี่แค่ ครึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้เต็ม กระป๋อง คือถ้ามั่มเอาวางไว้ในครัวตรงเนี้ย นะคะ ตั้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าก็ยังไม่เห็นความฟูหรือว่าอะไรของมันนะคะ ก็คือยีสต์ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เพราะว่าตรงเนี้ยอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็น ทีนี้มั่มก็เลยเอาไป คือไม่ถึงกับไปตากแดดนะ แต่ว่าเอาออกไปไว้นอกบ้านตรงที่มันมีแดดรุมๆ แล้วก็ยังคงปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาผ้าคลุมก็คือให้มันแบบว่าได้แดดอุ่นๆนิดนึง คือมันได้อุ่นๆอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยฟูขึ้นมา แล้วตรงนี้เมื่อกี้นี้ก็ดูเหมือนว่ามีไอน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมั่มก็จะมานวดแล้วก็ทำขนมปัง ทีนี้อันนี้เกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ไม่ได้ให้ดูตอนที่นวดแป้งนะคะ แล้วก็ปั้นนะคะ เนื่องจากว่าความขี้เกียจก็เลยรูปร่างหน้าตาไม่สวยก็เลยไม่ให้ดูดีกว่านะคะ เอาแบบหมกเม็ดไปแล้วก็ไปดูตอนจบเลยละกันค่ะ
สรุปสุดท้ายปลายทางนะคะ ขนมปังที่มั่มทำครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แล้วก็เกี้ยวน้ำที่ทำก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเช่นกันค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางตัวที่มันแป้งหนา เพราะว่า พับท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 บให้มันเป็นสวยๆ มันก็เลยหนาเป็นกะหรี่ปั๊บไปหน่อยนึง แต่ถือว่า ผ่านค่ะ